ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับวันนี้ก็ เพิ่งได้ถังครับผมป็อปคอร์น มาใหม่ครับผมสดๆร้อนๆเลยครับนี่ครับไปดูกันครับ ชิ้นแรกครับผมนี่ เพิ่งได้มาเลยครับยังไม่ทันได้กินครับสองเห็นแก้วก็ น่าจะรู้กันครับว่า ชิ้นที่3นั้นจะเป็นอะไรครับ นี่นะครับเห็นไหมครับสดๆร้อนๆแค่ไหนครับผมเนี่ย ยังไม่ได้เอาออกจากถุงเลยนะครับ นี่ โอเคไหมครับผมพอ แกะออกมาแล้ว ก็เป็น ป๊อปคอร์นครับผมเซตโดเรมอนครับ เดี๋ยวเราจะ ไปอธิบายแล้วกันนะครับว่าเซตนี้ครับราคาเท่าไหร่แล้วก็เป็นยังไงบ้างแต่ว่าก่อนจะไปอธิบายนะครับก็ไปกดติดตามกันก่อนครับกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องเราผม KhnMeuxng TOY โอเคครับผมพอ เราไปอธิบายกัน เริ่มกันที่ตัวของ แก้วน้ำกันก่อนดีกว่าผมเนี่ยสังเกตว่าแก้วน้ำ ตัวแก้วน้ำเนี่ยครับจะเป็น ลาย โดเรมอนนะครับก็ ผมเพิ่งจะดูดน้ำหมดไปเมื่อกี้นี่เองครับ ด้านบนเห็นไหมครับจะเป็นสติกเกอร์ เป็นแบบ ลิขสิทธิ์นะครับ นี่ด้านล่างก็เห็นไหมครับยังมีคราบน้ำอยู่เลยครับ เขียนว่า แก้วนี้ผลิตที่ไทยนะครับเห็นไหมครับ Make in Thailand ถ้า ล็อต ก่อนที่เป็น ตัวถัง The Fast นะครับอันนั้นผลิตที่จีนครับแต่ว่าอันเนี้ย Make in Thailand นะผม โอเคถ้าใครได้ Make in China ก็อาจจะเป็นของจีนก็ได้ครับ อันนี้ก็ไปลุ้นกันอีกทีแล้วไปดูกันเองแล้วกันครับ นี่ก็ตัวลวดลายแก้วก็จะเป็นลายใจแอน โนบิตะ โดเรมอนชิซุกะแล้วก็ซูนิโอ โอเคตัวแก้วก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็ ใครสั่งเซตนี้ครับจะได้เป็น ป๊อปคอร์นนะผมแยกออกมาจากตัวถังนะครับป๊อปคอร์นนี่ก็มี ถ้าตามใบ เขาจะเขียนไว้ว่าป๊อปคอร์น100 ออนใช่ไหมครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ว่า มัน ผมไม่รู้อะ ทำไมพนักงานมันให้มาน้อยให้มาไม่ค่อยเต็มครับ ก็ นี่ก็เป็นเรื่องของ พนักงานแล้วกันนะครับโอเคถัดมาเราจะมาพูดถึงตัวของ ตัวของโดเรมอนกันก่อนแล้วกันนะครับ ที่ตัวโดเรมอนนะครับ โดเรมอนเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ ใหญ่แค่ไหน ผมจะเอาไม้บรรทัดวัดให้ดูแล้วกันนะครับ ดูครับขนาดความสูงครับผม นี่จากพื้นนะครับ ประมาณ 30 เซนครับผม หรือเกือบเกือบ 12 นิ้วครับ ส่วนความยาว โอ้โห ความยาวนี่ปาเข้าไป ประมาณเกือบเกือบ 40 เซนครับ หรือว่าประมาณ 10 2 3 14 ประมาณ 14 นิ้วกว่าครับผม เกือบ 15 นิ้วครับผม ส่วนของตัวฐานนะครับ ก็ตัวฐานนี่มีอะไรบ้าง แล้วก็ความหนักเนี่ย ถือว่าหนักเอามากๆเลยนะครับ นี่ก็ วัสดุก็เป็นพลาสติกตัว ด้านหน้านี่ก็เราไม่สามารถจะโยกได้หรือเปล่า โอเคครับ ตรงนี้โยกไม่ได้นะครับ ใครเผลอโยกหรือว่าเด็ก อาจเล่นเนี่ย อาจจะหักได้นะครับ ตัว ด้านข้างก็จะเป็นพลาสติกกวงนะครับ แล้วก็มีคันโยกด้านหลัง อันนี้โยกได้หรือเปล่า ด้านหลังอันนี้ก็ไม่สามารถจะโยกได้นะครับ ก็ระวังกันด้วยนะครับ ส่วน นี่ครับ ด้านหลังนี่ก็ เปิดเป็นที่ใส่ป๊อปคอร์นครับผม แต่ว่าเขาจะแยกออกมาให้ถุงที่เห็นเมื่อกี้นี่ครับ แล้วก็ เรากินเสร็จเนี่ยสามารถ เปลี่ยนครับกลายเป็นกระปุกออมสินได้ด้วยครับ นี่ ด้านหลังเขียนไว้ว่า เห็นไหมครับ Major Cineplex Exclusive แล้วก็มีสติกเกอร์แปะไว้ครับ ดู ด้านล่าง ตัวฐานนี่ครับก็จะประมาณนี้เลยครับ จะมีกวงๆ บริเวณส่วนนี้คือ แต่ละชิ้นส่วนนะครับ เราสามารถถอดออกไปได้นะครับ ใครจะ เอาไปล้างเอยหรือว่าบางคนอาจจะไม่ชอบสี ก็อาจจะทำการเปลี่ยนสีได้เช่นกันครับนี่ครับ เราก็ ทำการกดแล้วดันออกไปเลยครับ ก็สามารถแยกออกเป็นส่วนๆได้เลยครับผม ถัดมาแล้วคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตัวโคมไฟ นี่ ก็ ใครสาย Modify ก็สามารถ เดินสายไฟได้ด้วยนะครับผม ใครสายโมนะครับ ก็ทำการเดินสาย โอ้โห ผมได้มานี่ก็ตรงนี้ก็ส่วนนี้ก็ หลุดไปซะแล้ว โอเค ก็ สิ่งที่ ควรระวังก็ อย่างที่บอกครับผมนี่ครับ การคันโยก 2 อัน แล้วก็คันโยกด้านหลังครับ ส่วนไฟนี้ก็ ระวังหักเช่นกันนะครับ เพราะว่า มัน พลาสติกมันยังดูแบบ มันดูก้องแก๊งอยู่นะครับ มันเป็นไม่ได้ตันนะครับ แต่ก็ถือว่าหนักนะครับ เท่าที่ยกเนี่ย ผมว่าน่าจะเกือบน่าจะประมาณ 1 กิโลได้เลยนะครับ อาจจะกิโลกว่าๆครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ ตัวถังป็อปคอร์นโดเรมอน นี่ครับ แก้วโดเรมอน เซตนี้ แล้วก็เป็นป็อปคอร์นแยกมาให้ครับผม สำหรับเซตนี้ ถามว่าน่าซื้อน่าเก็บไหม ก็ตอบไปเลยนะครับว่าน่าซื้อน่าเก็บมากๆเลยนะครับ เพราะว่า ในเรื่องของรายละเอียด detail นี่ถือว่าทำออกมาได้ ดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะมีตำหนิเหมือนแบบว่า เข้าใจนะครับ มันอันใหญ่ครับ เวลาเราเขายัด ใส่ในกล่องนะครับ ก่อนที่จะมาส่งให้เราเนี่ย ก่อนที่ส่งให้พวก major เนี่ยครับ คือ มันต้องเกิดการแบบ สูสีกันเกิดขึ้นครับ ทำกันมันเบียดกันนะครับ ก็ทำให้เกิดรอยต่างๆบริเวณ ถ้าไปดูเนี่ย จะเป็นบริเวณส่วนของแท้งน้ำ แล้วก็ด้านหลังของโดเรมอนครับผม ส่วนด้านหน้าด้านในเนี่ยไม่มีตำหนิเลยนะครับ โอเค ก็เซตนี้ก็ถือว่าคุ้มครับผมกับราคา 380 บาท มันใหญ่จริงๆนะ ผมว่ามันคุ้มอ่ะ ถ้าผมลองคิดนะครับ ถ้าเรา เอาแบบว่าลองถ้ามันไม่มีตัว Time Machine เนี่ย ถ้ามีแต่ตัวโดเรมอน แล้วก็ขายราคา 380 บาท เขาอาจจะทำก็ได้นะครับ แต่ว่า รอบนี้คือให้มาโหดจริงๆนะครับ ให้มาเป็น Time Machine มาเลยครับ คือว่า ผมว่าคุ้มครับ ปกติงานแบบอลังการแบบเนี้ย ปกติจะไม่เจอในโซนบ้านเรานะครับ จะเป็นพวกแบบโซนแบบ ยุโรปบ้าง โซน เพราะว่าป๊อปคอร์นถังป๊อปคอร์นแต่ละประเทศนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้ามาแบบเนี้ย ผมคิดว่า ต่างประเทศนี่คือแบบมีอายครับผม ปกติต่างประเทศก็จะเป็นแบบนี้ครับ ไม่รู้ว่าต่างประเทศเนี่ยจะเป็นแบบเราหรือเปล่า หรือว่า จะเป็นแค่ตัวโดเรมอนเฉยๆ หรือว่าจะเป็นแบบอื่น อันนี้ก็ ไว้ไปติดตามกันเองแล้วกันนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็ฝากไว้ครับกับเซตป๊อปคอร์นโดเรมอน เซตนี้ถือว่าคุ้มครับผม 380 บาท คือราคา เมื่อเทียบกับถัง The Fast and Furious เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ย The Fast นั้น 20 บาท อันนี้ 380 แพงกว่ากันไป 60 บาท ถือว่า แต่ว่าถ้าพูดถึงเนี่ย ดีทง detail วัสดุอุปกรณ์ ผมให้ตัวโดเรมอนครับผม มันดูคุ้มกว่า แล้วก็เอาโดเรมอนเนี่ย ถ้าไปเทียบกับอีกตัวหนึ่งที่เป็นก่อนหน้านี้จะเป็นมินเนี่ยนที่เป็นเครื่องบิน ผมไม่ได้รีวิวไว้ครับ ว่าจะมารีวิวให้ดูอยู่ครับ แต่ว่าเซตนั้นนะอยู่ที่ 400 กว่าใช่ไหมครับ 480 90 เลยครับ ก็ผมว่าอันเนี้ยที่จริงน่าจะเซตเนี่ยน่าจะ 400 กว่านะครับ แต่ว่าเขาทำราคามาแบบ 380 เนี่ย ถือว่าถูกเหมือนกันนะครับสำหรับงานถังป็อปคอร์นโอเคครับผมใครสนใจก็ไปซื้อได้เลยครับผมตาม major ทุกสาขาเลยนะครับ อันนี้ผมซื้อที่สาขาเซ็นทรัลเฟสเชียงใหม่ ก็เท่าที่ดูเหมือนสาขาอื่นเนี่ย ผมดูในกลุ่มอะเห็นแบบคนแน่นเลยนะ แต่ว่าสาขาเนี่ยไม่รู้ว่าคนไม่รู้หรือเปล่าว่าของมาแล้ว แต่ว่าผมเห็นเนี่ยมาใหม่ครับผม3ลัง ใครยังไม่มีก็ไปจัดเก็บไว้เลยครับผม สวยเลยครับงานนี้มีไว้สะสมไม่ควรพลาดครับผม โอเค ก็วันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ